สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิม วันนี้มีโอกาสมารีวิว มีดอีโต้หลวงพ่อเดิมยุคต้นนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 7 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 12 นิ้วนะคะ ปลายด้ามมีดก็จะหุ้มด้วยเหล็กนะคะ สวยเก่า มาชมใบมีดข้างในกันนะคะ ฝักไปทำรัดหวายใหม่นะคะ ใบมีดสวยงามค่ะ ด้านนี้ก็จะตอกอักขระชัดเจนเต็มใบนะคะ สวยเก่าเดิมๆ เข้มขลังไปด้วยอักขระ เต็มใบมีดนะคะ ตอกลายน่องสิงนะคะ ด้านนี้มีอักขระด้วยแล้วก็มีช้าง เก่าสวยงามมากค่ะ เข้มขลัง ทั้งสองด้านนะคะ มีดอีโต้หลวงพ่อเดิมยุคต้น ขนาดความยาวเฉพาะใบ 7 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 12 นิ้วนะคะ สนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะ หรือโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ที่ 092 6629 665 รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวยเก่าเดิมๆค่ะ จานตรงกันก็แน่นนะคะ เก่าสนิมขึ้นตามกาลเวลาค่ะ สวยเก่าเข้มขลังไปด้วยจาน ยันหรือว่าอักขระทั้งสองด้านนะคะ สนใจก็แอดไลน์มาหรือโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่ 0926629665 รุจิการค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เข้มขลังไปด้วยจานยันนะคะ เต็มใบ ชัดเจน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สนใจก็แอดไลน์มาหรือโทรมาสอบถามกันได้เลยที่ 0926629665 รุจิการค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจบารมี ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านที่ได้ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้มีแต่ความสุข ความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป รุจิการเครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ